สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท ประเทศเยอรมันนะคะ มุมสวยๆตรงนี้ก็เป็นมุม ในสวนหลังบ้านของเราเช้าๆนี้ วันนี้มีอะไรนะสำหรับคนที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน เมียฝรั่งต่างประเทศนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราคิดว่า ไม่เคยเห็น ก็คือสม.ต้องใช้ชื่อย่อเพราะเขาไม่ให้ไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ว่า เรื่องเผือก เรื่อง สอดรู้สอดเห็นเราต้องรู้ วันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่าเขาตื่นเช้ามาก แล้วก็มาทำงานในสวนเราก็เลย แอบถ่ายว่าเขาทำอะไรนะ ก็เป็นครั้งแรกที่เรา เคยเห็นนะ เพราะว่าไม่ใช่ปล่อยที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าคนที่นี่อย่างที่บอกชาวต่างชาติเขาชอบอยู่กับคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดเขาไม่มีคอมพิวเตอร์ เขาไม่มีโทรศัพท์ เขาไม่มี อะไรเงี้ย เขาก็อาจจะตาย พูดไปเป็นเรื่องจริง คือถ้าไม่มีเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร แต่ของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยมีเรื่องทำเยอะมาก คือมาพูดตรงนี้แล้วให้เห็นชีวิตจริงของเราด้วย สำหรับการมาใช้ชีวิตที่นี่ทำอย่างไร ให้มีความสุขกับปัจจุบันกับสิ่งที่เป็นอยู่ คนที่มีสามีชาวต่างชาตินะหนึ่ง เราต้องลืมไปเลยว่าเขาจะต้องรวย เขาจะต้องมีเงิน ขอก็จะต้องได้ ให้ลืมไปเลยว่ามันไม่จริง สำหรับตัวเรานะ แต่คนอื่นเขาอาจจะได้ผัวรวยจริงๆเราก็ไม่ว่ากัน และสิ่งที่สำคัญเราจงรักตัวเองแล้วก็รักครอบครัวคนที่อยู่ใกล้เราสำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่สำคัญนะ ก็สำคัญ แต่ทุกคนในโลกใบนี้คุณเชื่อสิว่าทุกคนต้องการ เอาตัวรอด ไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองตายไปหรอก มันต้องมีการดิ้นรน ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ และวันนี้เราก็จะให้เห็นชีวิตจริงด้วยเช้าๆเนี่ย เราตื่นมายิ่งช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนมันจะสว่างเร็วใช่ไหมเราก็จะตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่ง เพราะบางทีก็ตื่นปุ๊บก็ออกมารดน้ำผัก วันนี้ก็รดน้ำผัก รดน้ำมะเขือเทศ ให้เห็นบรรยากาศมะเขือเทศในสวนอัปเดตไปด้วยนะ รดน้ำมะเขือเทศแล้วก็รดผลไม้ก็จะมีแอปเปิล ในสวนของเราก็จะมีแอปเปิลมีลูก เบี้ยเนี่ย ลูกพลัมนะน่าจะเป็นอย่างนั้น นะคะแล้วก็จะมีดอกทรัมเป็ต จะมีต้นพริกแต่วันนี้เราให้เห็นบรรยากาศเล็กๆก่อนเพราะว่ามาแอบถ่ายสามีว่าเขาสมว่าเขาขยันมากวันนี้ก็เลยให้เห็นบรรยากาศในสวนของเราแบบเช้าๆสบายๆด้วยกันนะคะ นี่ก็จะไปขโมยองุ่นเขาใช่ไหมคะ ได้ไปขโมยองุ่นฟลาไว้ใช่ไหมคะ ดูสิ ท่าแมว ถู ไปไหนคะอุ้ยองุ่นดูองุ่นฟลาไว้ค่ะ ดู ทำไมจะต้องทำของแม่พังด้วยคะลูก